โอเคนะอ่ะ เริ่มนะ มีคำว่าแรงอ่ะตัวอะไรแรงตัวอะไรเอาผู้ชายแรงของผู้ชายด้วยอ่ะแรงของผู้ชายก็ต้องเป็นตัวอะไรครับลูกตัว F ถูกไหมตัว F นะ พื้นราบนะพื้นราบนะพื้นราบนะ แล้วก็ ทำมุมนะแรงทำมุมนะครับแนวแรงทำมุมสามสิบนี้คือเซตานะเดี๋ยวพี่ส่ายวาดรูปไปดูนิดนึงนะครับแรงทำมุมสามสิบองศากับพื้นภาพเหตุการณ์แบบนี้ครับนี่คือพื้นแล้วก็นี่คือวัตถุใช่ไหมนี่คือพื้นนะครับแรงทำมุมสามสิบก็คือแรงเป็นแบบนี้ F นะฮะ ทำมุมสามสิบคือตรงนี้โอเคไหม แล้วน้องต้องรู้ว่าวัตถุของน้องเนี่ยมันอยู่บนพื้นอะไร เนี่ยเขาบอกว่าเคลื่อนที่ไปตามพื้นราบถูกไหมแปลว่าการกระจัดของมันก็คือวิ่งไปเงี้ยเอาอย่างเงี้ยโอเคนี่คือ S แปลว่าตอนนี้เนี่ยไอ้สามสิบตัวเนี้ย น้องตอบพี่ดีๆว่าสามสิบเนี้ยเป็นมุมระหว่างเวกเตอร์อะไร ตอบเร็วเวกเตอร์ F กับเวกเตอร์อะไร S แปลว่าตัวนี้คือเซตาไง เพราะพี่ส่ายสอนน้องไปว่าจำได้ไหมสูตรของงานแรงกระทำเอาตอบหน่อย W ห้อยด้วย F ออกเสียงว่าอะไรครับงานของแรงอะไร กระทำสูตรว่าไงครับมีตัวแรกคือตัวอะไรตัว F คูณกับตัวอะไรตัว S และตามด้วย cos อะไรลูก cos เซตาถูกไหมครับงานนี้เนี่ยเซตาของน้องเนี่ยนะครับไอเซตาตัวนี้เนี่ยเป็นมุมระหว่าง F กับ S ในที่นี้น้องเห็นว่าเซตาของน้องคือกี่องศาลูก สามสิบองศาใช่ไหม น้องก็ใส่เลยครับ cos สามสิบน้องไม่รู้ใช่ไหมพี่บอกให้รู้สามส่วนสอง การกระจัด S เนี่ยน้องเห็นไหมครับนี่ระยะทางเจอยังนี่เลย ศูนย์จุดห้า กิโลน้องระวังนะ S ของน้องเนี่ยต้องคูณพันนะกิโลเนี่ยน้องรู้จักกิโลไหม รู้ไหมกิโลคืออะไรสิบกำลังอะไร สิบกำลังสามอ่าจำไว้เลยนะพันหนึ่งพันหนึ่งอ่ะกิโลคือพันหนึ่งพันคูณกับจุดห้าบางคนแบบคูณไม่เป็นอ่ะ <laughs> จุดห้าคูณพันได้ห้าร้อยลูกเอ้ยโอเคไหมได้เป็นห้าร้อยเมตรดังนั้น S ตัวนี้น้องก็ใส่ห้าร้อยโอเคเป้า แล้วแรงคือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เนาะดูโจทย์ก็ช่างตั้งตัวเลขนะฮะ บัดซบจริงๆเลยอ่ะตรงนี้พี่ส่ายขออนุญาตน้องไปคิดเลขเองเนาะนะครับกดเครื่องเลขได้เลยครับตามสบายครับแต่ว่ารูทสามนะฮะให้น้องใช้ค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสาม โอเคไหมได้เท่าไหร่ก็เป็นหน่วยอะไรครับหน่วยจูลได้คำตอบเรียบร้อยนะอ่า ที่ได้ความรู้คืออะไรลูกที่ได้ความรู้ก็คือว่าหนึ่งข้อนี้ได้ใช้มุมเซตาจริงๆแล้วถูกไหมครับ เข้าใจไหม ข้อสองก็คือน้องได้รู้ว่ากิโลคือพันนะกิโลคือพันคูณเข้าไป โอเคไหมครับแค่นี้เองจบนะครับ